สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเหตุผลที่เขาชอบคุณ โอเค เหตุผลที่เขาชอบคุณ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องที่ อันเนี้ยแล้วแต่ความเชื่อนะ แต่ ถ้าจากไพ่อะเรามองว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาเองอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกที่ว่าพอเจอแล้ว มันมีแรงดึงดูดบางอย่าง มันมีความรู้สึกคุ้นเคย มันมีความรู้สึกแบบ เหมือนเคยผูกพันกันมาก่อน ส่วนหนึ่งเลยอะนะคะ เป็นความรู้สึกลึกๆในใจ รู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย คนนี้คุ้นเคยจัง คนนี้ทำไมรู้สึกอยู่ใกล้แล้วสบายใจ รู้สึกเหมือนเป็นคนคุ้นเคย รู้จักกันมาก่อนทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอ เพิ่งเคยรู้จัก อันนี้พูดถึงกรณีที่ตอนเจอกันครั้งแรกอะนะคะ เป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่เขาอธิบายไม่ถูก และคุณสองคนมีความแบบเป็นคู่ เป็นเนื้อคู่กันมา หรือว่าเคยทำเวรทำกรรม เคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมา มีความผูกพันกันมา ตั้งแต่ อดีต มันก็เลยส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้พอเจอกัน มันมีแรงดึงดูดบางอย่าง มันมีเคมีบางอย่าง นั่นเองนะคะอ่ะแล้วทีนี้เขาชอบอะไรคุณอีก เขาชอบในความที่คุณนะ มีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ เป็นเสน่ห์ในเชิงลึกลับ น่าสนใจ น่าค้นหา ยิ่งรู้จัก ยิ่งอยากรู้มากขึ้น ยิ่งรู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจในตัวเองมากมาย คือคุณไม่ได้เป็นคนที่ เจอปุ๊บแล้วจะรู้ทุกอย่างเลยว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ใช่ แต่มันต้องแบบค่อยๆรู้จัก พอยิ่งรู้จัก ยิ่งรู้ว่าเอ้ยคุณเป็นคนอย่างนั้น คุณเป็นคนอย่างนี้ คุณมีความสามารถอย่างนั้นอย่างนี้ คือมันค่อยๆเผยออกมาทีละนิดทีละนิด ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนน่าสนใจอะยิ่งรู้จักคุณ ยิ่งได้เห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นในตัวคุณ คุณเป็นคนที่อีกเรื่องหนึ่งอะที่เขาชอบคุณมากๆก็คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นแล้วก็เป็นคนสงบนะคะ คือเป็นคนฉลาดอะแต่ว่าไม่อวดเก่ง ไม่อวดรู้ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่รู้ทันหมดนะ มีความฉลาดแบบแยบยลอะ <laughs> ลุ่มลึกสุขุมนุ่มลึกนะคะ แล้วก็ มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัว มีความนิ่ง แล้วก็ เรียกว่าเป็นคนที่ ดูน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่กับเขาหรอก คนอื่นๆก็มองคุณอย่างนั้น มองว่าคุณเป็นคนดูน่าเชื่อถือ เป็นคนน่าเคารพ น่าเกรงอกเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความนิ่ง ความเยือกเย็น ความสุขุมของคุณ แล้วก็ความคิดความอ่านที่ค่อนข้างจะแบบเป็นผู้ใหญ่ ไม่งองแงง ไม่งอแงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยอะไรกับใคร อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนมีความอ่อนโยน มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว แล้วก็ อ่อนโยนโอบอ้อมอารี เข้าอกเข้าใจผู้อื่น เนี่ยคือสิ่งที่เขาชอบคุณมากๆนะคะ บางคนเป็นคนรักสัตว์ด้วยนะ หมาแมวอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาค่ะ อีกนิดนึงก็จะบวชละ <laughs> แล้วเหตุผลที่เขาชอบคุณ มีอะไรอีก ดูซิ การที่คุณเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะ คุณทำให้เขาอ่ะได้คิดได้ทบทวนได้ไตร่ตรองตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับจากที่เคยขี้กลัวขี้กังวล หรือเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ เป็นคนที่ คิดมากอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขาอ่ะมองโลกในแง่บวกมากขึ้น กล้าคิดกล้าทำมากขึ้น กล้าตัดสินใจ กล้ามองไปข้างหน้า คือไม่จมปักอยู่กับความทุกข์ความเครียดมากจนเกินไป เขาได้รับพลังงานเหล่านี้มาจากคุณ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เคยบอกเคยพูดอะไรบางอย่างกับเขาอ่ะ แล้วทำให้เขาคิดได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขา เวลาที่เขามีปัญหาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ไม่ใช่แค่มีปัญหาอย่างเดียวหรอก เวลามีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เขาสามารถพูดคุยกับคุณได้ แล้วคุณรับฟัง คุณเข้าอกเข้าใจ คุณ ถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหา คุณก็จะรับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจ หรือให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาอะไรกับเขาได้อะค่ะ เขารู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วมันเป็นพลังงานที่ เย็นๆ เป็นพลังงานที่อบอุ่น ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องอะไรอะปรึกษาพูดคุยกับคุณได้ เรียกว่าไม่ได้เป็นแค่แฟนอะเป็นที่ปรึกษาในชีวิตได้ด้วย <laughs> เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ หรือต่อให้ช่วยอะไรไม่ได้ คุณก็แบบ เข้าอกเข้าใจเขาอะทำความเข้าใจเขา คุณดูมีเมตตากับเขามากๆ เวลาที่เขาอยู่กับคุณอะเขาไม่รู้สึกว่า ตัวเองด้อยค่าหรือ เป็นคนที่แย่หรือไม่ดี คือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็มีมุมที่ดีเหมือนกัน แล้ว คือเขาทำให้ คุณทำให้เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกแบบ ร่าเริง มีความสุข รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบขี้กังวล ขี้กลัว หรือว่าคิดมาก อาจจะมีการด้อยค่าน้อยเนื้อต่ำใจกับตัวเองบางอย่างว่าฉันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แต่คุณน่ะทำให้เขามองเห็นข้อดีในตัวเอง ทำให้เขามั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้เขา รักตัวเองมากขึ้นน่ะ รู้ว่าเราก็มีดีเหมือนกันนี่หว่า เราก็ถึงตรงนี้เราไม่เก่ง แต่เราเก่งอีกเรื่องนึง อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ คือความจริงตัวเขาเองก็ควรจะรู้ตัว แต่ว่ามันด้วยความไม่มั่นใจในตัวเองอะไม่กล้าที่จะชื่นชมตัวเอง ไม่กล้าที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันก็เก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะ ฉันก็มีดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือไม่กล้าคิด แต่พอคุณเข้ามาในชีวิตของเขาอะแล้วคุณอาจจะมีการพูดหรือการชื่นชมเขาหรือ ทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกได้ว่าเขาก็เป็นคนที่ ก็มีดีเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขา รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แย่ไปกว่าคนอื่น เขาก็คู่ควรกับคนดีๆอย่างคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีความสุขในชีวิตมากขึ้น ก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะชอบคุณ เพราะเหตุผลเหล่านี้นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ